สบายดีพี่น้อง <laughs> ถามหายายแปเด้อบักหม่ำหม่ำแม่งไปใช่หม่ำก็บ่เห็นถามหาไผก็บ่เห็น
ยังว่ายกเตายังว่า
โอ้ยป้าโธ่ถ่านบ่นี่
จิกงามงามไปตัดให้อันบางมื้อไปตัดให้แล้วก็อันพอได้ลงบัดช่วงดำนา
อยู่ได้ไส
อยู่หน้าโตแล้ว
ตัดอยู่บ่อนใดบ่มีไม้
ไม่อันอันนั้นลูกว่าไม่ตู้ได้บ่เป็นตาเอานะ
เออๆบ่ได้จังหวะซะมะ
อันนั้นจักสามบ่
ไม้จิกเบิดตะวายน่ะ
ไม่จิกแน่ไม่อันนี้แน่มันบ่พอ
อืมหารถหาพี่น้องเพราะว่าป้อนหัวออกมาแต่ในอั่นซุ้ม
สบายดีพี่น้อง ว่าแม่เฒ่าลงไห้นี่แล้วเอามาลงจักสามเตา
ป๊า
มึงใครกว่ามึงอันยื้อ
เตาใหญ่อะลีเนาะแม่เฒ่าอิหยังไงเนี่ย
มึงบ่พอแก่มาน่ะ
บ่แม่เฒ่าบ่อนเฮ็ดหยังซะในนี่
โอ้ยบ่อนเอาขี้ดิน
อืม <laughs> หายายแปบ่เห็นพี่น้องออกมาส่องหาได้จักก็บ่เห็นอืมอิหยังต้นมะกะโพดซะมาหมุกแท้บ่
แล้วไปพูดให้กับหมูนะ
ซะมานั่งเฮ็ดอะปุอะเป้าแนวนี้
ลงจากสามเตาสี่เตานั่นเหลือเพื่อ
อืม
ใครกว่าชื่อเขาไงชื่อเขา
งามมะลิแม่เฒ่า
ท่านได้ลงพื้นจากหาหกเจ็ดร้อยหนึ่งเดี๋ยวหลายเตาอันนี้ให้เขาตัดให้บอกมือตัดหาต้นมาทีไล่นะสี่เขาแล้วเขาก็ไปแก่มาลงท่วงเตาอันนี้นะท่วงไปเตาแล้วช่วงเขาสิลงหน้าน่ะก็สบาย
มีฟืนดังบ่มีถ่านดัง
มีฐานดังเอาก็สิลงอยู่ว่าแน่เตาพอไม่บ่จ่อยกองอย่างเพ่งอยู่นะ
อืมมื้อแลงเพิ่นว่าเก็บนี่
คนนั้นของเขาตัวมามาตลอด
เพิ่นไปเลาะทางใด
จักไปวังใดนี่มันลงขึ้นหน่อยมันจะพอแต่ว่าไปแก่มาจากสี่รถไถน่ะน้อยได้สามเต่า <coughs> จ้างเขาจะหาร้อยเขาไม่แต่จ้างตัดซื่อเขาก็แก่มาเองเอาไอ้เฒ่าว่าพอได้พื้นลงนา
อืม เบิ่งก็คือบ่เป็นตาสิเป็นถ่านเนาะแม่เฒ่า
บ้านอันนั้นหมดแล้วเขาท่านซื้อสองพันมันก็ได้แต่เก้าสอบรถนั้นบัตรเฮาอันลงทุนบัตรหาหกร้อยหกเจ็ดร้อย
มันได้หลายกว่าบ่
ฮะ
มันก็ได้หลายกว่าบ่
มันได้ได้กว่าแล้วเฮ้ย
บ่ดูเราไปเก็บมาบ่เป็นตาสิเป็นฟืนเด้อห่า
น่ารักเก็บใส่นั่นน่ะนะเราแหลมมัน
บ่ได้ว่าเป็นถ่านเบิดเนาะ
ฉันนอนตะกะเขาอันจูน่ะกระทามอยู่ผ่านจ้ะ มันหัก
หันเด้น่ะถ่านเด้น่ะก็บอกเขาเจ้ายังจักสอบกะ
ไป ก็ได้อยากได้แต่ขาดไม่จิ ขาดรวมแล้วอ่ะ
มันบ่มีต้นไม้จิกเนาะเห็นไหม
อืม ไม่รวม
สิเก็บลงบ่ยายบัดนี้
เออห้องพื้นแล้วก็ห้องอันนี้ ห้องพื้น ลงนอน ย่องแม่บอกลี่หน่อยนะ ฝากไปกระจัก ทำโหลด
โอ้ย งามเต่า
ว่างนั่นน่ะท่านะโจ๊กให้ช่วยอยู่
มึงเฮ็ดหยังจะหม่ำมันน่ะบ่
แม่คนใหม่ไปกันจุนลิ้น
โอ้ย <laughs> แม่นลูกยายแป
หาไม่กิน น้ำใส่วิทย์ท้องคือในห้าออก
เอาอีกแหละ
เพราะมันไอ
อย่าให้มันกินของหวานเด้อ
ว้ายไปกินอันอันนั้นแล้วไปกินขนมแม่สิตัดคออย่าไปจูด พ่อเก็บออกมาลูกพัดไปจูดนี่
ไปทางใด บ่ ถ้าตอด ไก่ไผ ของไผ สิเว้าง่ายเว้าได้ที่จับขากิโลดว่าซั่น ไก่เพิ่นน่ะจับขากิโลดเพิ่นน่ะ
เอามันนอนถ่ายง่วงง่วงมาแล้ว
ปล่อยแต่เฮิงอะได้ไปถามนายยังสิมาบ่ทันฮอด
เฮ็ดที่ไก่คอยนะ วะ
ไก่เจ้าบ่น่ะ
เออ ไก่คอยปล่อยแล้วนะ
เพราะอลีติ มันคือมาไกลแท้ ฮะ
สบายดีพี่น้องไก่ข่อยจับกิโล
เป็นอะไรเฮงอยู่บ่ขายของ
เล่นอยู่
อืมลูกค้าเขาหลุดๆ
เออ
ไปตาสิได้ทื่นคืนอยู่บ่ <laughs> พี่น้องทำแม่น้องดำพี่น้องเอ้ย
ได้อยู่เนาะ
ได้อยู่บ่ ตั้งมาแต่ไสแลนด์สวดๆมามีแต่งัวเฮาพี่น้องอันนี้ เออพอได้ขายอยู่ อืม
พอได้ขายอยู่ พี่น้องอุดหนุนแม่น้องดำเลยเด้อพี่น้อง
<laughs> พี่น้องอุดหนุนแม่น้องดำเด้อพี่น้องว่าซั่น <laughs> เหมาหันแม่น้องดำเนี่ยบ่
มาหัดแม่น้องดำเลยพี่น้อง
<laughs> ซื้อเล็กซื้อน้อยพี่น้องเอ้ย
เอ้าปองปลาอันอันน้ำปลาก็มี
อืมห้ามเอาเอาซ้ายน่ะขึ้นนะลูกเอาซ้ายน่ะขึ้นจะมาแล่นครับผมอิหยังก็มีบ่
ใช่แล้วมันแล่นมาแต่หอดนี่
คันอยากซื้อเครื่องครัวให้อันไผก็บอกได้บ่มาซื้อร้านแม่น้องดำแหน่บ่
แมน
พอได้ซอยแม่น้องดำบ่
เอาเอาเอาตามมันมันมี
เอาตามมันมี <laughs> มาแต่ทางใดเด้ทางนั้น
ขึ้นบ่หลายมันพันพอเพียงพอปานใด
แม่นหั้นแหละร้านค้าก็เดะทุนก็บ่ทันหลายแต่ส่ำนั้นก็ยังเบิดเป็นเท่าใดหมื่นแล้วเนาะเป็นสองหมื่นกว่าแล้วเนาะ
สองหมื่นปลาย
อืม
<coughs> หาเงินตัวก็สองหมื่นปลาย
สองหมื่นปลายเพิ่นน่ะโอ๊ยแม่นางดำเอ้ยลูกสิบ่กินเบิดซะบ่เพิ่นน่ะว่าบ่เป็นแล้วเนาะก็อันนั้นนำแหละเด็กน้อยเขาก็บ่ได้อันนั้นซะว่าเขาบ่ได้
บ่คันน่ะมาหึงแหน่มันก็บ่อันนั้นได้เขาก็หยุดคือกันได้เขาก็ได้
อืมแบบมันสิเห่อแต่ทำอิฐหั้นแล้ว
อืม
สิเห่อสิอันนั้นแต่ทำอิฐหั้นแล้วบัดนี้มันก็สิหยุดหั้นแหละก็คือเราเห็นหมากโมนี่แหละมันสุกทำอิฐน่ะสวดๆใส่
อืม
อืม
บัดเดี๋ยวนี้กินแหน่กินแหน่ก็บ่กิน
หมากโมน่ะ
เออ
<laughs> กินแหน่กินแหน่ก็บ่กินแล้วเด้อน่ะ
เอามามื้อละสามโลก็ยังอันนี้
เขาว่าบ่ปาดซ้ำมันทำอิฐมันก็สิลึงหั้นแหละพี่น้องอยู่ต่อไปมันก็เซาหั้นเด้ก็คือซุมเรานี่แหละกินทำอิฐแล้วก็สวดๆใส่แล้วก็หยุดเอ้ยได้ไหมเฒ่า
พอทานอยู่
ฮ้ายธุรกิจมืดบ่
จะทานฝากเนาะ
ร่างตำรวจจับเด้อธุรกิจมืดได้นี่
บ่
<laughs>
จะทานผักเฮาอันตัวนี้เนาะ
ผ่านไม้จิกเขาเด้
ไม่ไม่จิกแต่มาแต่บ้าน
ต้องเอาขุดออกให้ได้ในเดินต้นหนึ่ง
ดังบ่ได้เด้บ่เดือน
เบื่อ วะเบื่ออย่าได้นะเงินยายเนาะ
อืม
พอพอปล่อยดอกเดือนไปเก็บนะมันก็ได้สามสี่สอบผูกดังติดละสอบผูกบ่
ยายจะคือบ่เห็นใส่ผ้าปิดปากปิดโปก
อ่าตอดบักอินน่ะนะไปเอาแล้ว
แกะอันเด็กมากเลย
ใส่เป็นเท่าไรนะว่าในตอดบักอินน่ะผมน่ะมันผัดมานะ
ของบ่เป็นตาสิเป็นถ่านก็เป็นเนาะ
อืม
จะว่าอยู่
วัดอลงได้เบิด
เตาบักใหญ่เด้อบ่ได้น้อยเด้อนี่
เสียแต่เลยตับนะ
อืมห้อยคันก่อขึ้นสูงเลาก็เมื่อยแหล้ว
คันละเฮ็ด
เมียทุบได้นี่จั่งได้สูงขึ้นอีกนี่
คันละเฮ็ดสูงๆพอดีเลยนี่คือ
ร้ายผัวเพราะว่าแล่นมาทุบเตา
พื้นนี่นี่นี่พอดีเลยลงสองสามเถื่อเนาะก็พอทำท้องหน้า
แต่กี้แต่กี้มันต่ำกว่านี้ยังว่าร้ายผัวแล้วแล่นมาทุบเตาก็ยังว่าผัวหั้นบ่รู้ซื่อๆผัวว่ามันโยด
ลงแค่สามเถื่อนี่อันพ่อท้องหน้าน่ะเนาะ
อืมหักพื้นนั่นแหละบ่ดูขะหลอดขอดแขน
อืม
น้อยๆแน่ๆ
ไม่พื้นโคตรใหญ่ๆใหญ่ๆ
อืม
อันนี้ตัดออกมาหันน่ะคน ตัดคนเหลืองนี่นะชวนไปเลย
ขนาดใบแดงไม่อะไรนะ แต่กระยามันก็หาดังเอง คันดูเก็บดูอันนั้นมันก็ได้เลย อันเด้หมายน้องของเจตอนนั้นเด้ นั่นน่ะเจตอนนั้น เจเขาถิ่มมัน ปวดแก้วแทนน่ะนะ
ลงให้เพิ่นแม่ใหญ่ แล้วให้เพิ่นตัดมาลงอีก จักสองเตาหัวหลายๆกัน ให้เขาเอามือออกไปตัดให้ แล้วเขา รับจ้าง มาตัดเอาสิ
ว่าว่า นั่นน่ะ ไม้กันทิน ไม้เป้าคากฐาน
บ่แตก
บ่
บ่เป็นขี้ฝุ่นเด้
เออ
ได้ไม้เป้าไม้อันกันทินคักหักเนื้อเป้าหักคัก
เว้าไปมันกล้าอยู่บ่
เออ โอ้ยกะเก่งมาก
ว้าว
ไม้เป้าคัก
บ่เคยดังจักเทื่อไม้กฐินบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อไม้อั่นเต้า
โอ้ยหาลามาลงเตา แต่งแต่งครัวหมู
ป๊าโถยายแป
อ๋อ
มื้อเบิดมื้อบ่เพิ่นสิลงแล้วนี่
โอ้ยลูกใจห่อนคือเฮานี่ห่อนมันก็บ่ได้หลายแล้วลูกใจห่อนคือเฮา
ยุ่นลงยุ่นลงหั้นแหล้วเนาะ
อืม
อีหลีใด เธอไปคอยเบิ่งดูล่ะ
เฮาลงบ่พอข้าวดอกเฮาน่ะ
เธอไปคอยนอนเรียงคักแน่พู้น
เฮาใจห่อน
ยายเจ้าบ่อยากได้ผ้าปิดปากบ่
บ่อึดอัด
โอ้ย
ขึ้นน้อยห้องก่อนบ่
อืมนะช่วยเอื้อย เจ้าก็แพงเอื้อยเจ้าอยู่บ่
โอ้ย
บ่
แพงแล้ว
เอื้อยจั่งมายิ้มบาดนี้แขวสิสับเตาแตกก็บาดนี้ <laughs>
เมื่อคืนนี่นะ
แม่ก็อยู่นี่เอื้อยก็อยู่นี่
บ่
อืมพังเด้อยายแป อาจสิร้ายแหน่ว่าติ แต่ก็แพงว่าติ
เออน้ำหายได้
เอาเท้าให้
อืม
เอาเท้าให้พอไม่สมอยอยู่ว่าเห็นข้องออกมาว่าเขาบ้า
เฮ็ดบาดนี้จะมายิ้มว่าซั้นบาดนี้แม่ยายแป <laughs>
เดี๋ยวเบียดได้ปะ
ข้าแต่ยิ้มแล้วเด้อน้องถิ่มพื้นไปไปสวกแขวไปเหล็มซะ
แย่งเบิดทุกคนอะไรเอื้อยอ้ายก็ได้
อืม
พ่อแม่บ่มีเด้
แพงกันเนาะเอื้อยน้อง
พ่อแม่บ่มีแพงเบิดทุกทุกคนอื้ออ้ายน้อง เอื้อย
แม่นหั้นแหละ
วัดเป็นหยังมาเพิ่นอันเอื้อยน้องฮอดก่อน
แม่น แม่นนะเป็นหยังมากเอื้อยน้องฮอดก่อน เห็นบ่ อือบ่เว้าดอก <laughs>
มาสู่ผ่าเขากินนะ นิดหน่อยมาเล็ดนะ มันกินน้ำบ่ทันแล้วมันสิเจ็บไปง่วยชุยเบิด
แม่นแม่บักดำว่าในเรือนน่ะก็เด็กน้อยฮอดบ่อยากกินแล้วว่าซั่น มันเขากินหลายแล้วเขาก็อันนั้นเด้ มีแต่งัวเราแหล้วนี่ จักงัวไผเนี่ยมาเสริมนี่บ่แม่นเบิดได้พี่น้องเอ้ย จักงัวไผแหน่แล้วมันมาในถุง มึงแม่จะมาสิกินหยังว่ามันจ่อยสิมาสิทน ผู้เฒ่าไปไสล่ะ ว่าสิปาดกินบักหมู่ตั้งสะแงกไว้ให้ เอาพี่น้องเอ้ยจะได้ลาคลิปส่ำนี้แหละป๊าดถ่านงามอีหลีถ่านยายแปยังว่างเด้อพี่น้องเด้อคันไผอยากอุดหนุนช่วยยายแป อยากซื้อให้ไผก็บอกได้เนาะยังหลายสอบอยู่ผู้ตั้งอยู่พู้น ก็อยากช่วยยายแปซื้อเนาะ ยายแปเราได้เต็มๆโลดแหละพี่น้องเอ้ยอะนะ
ป้าลูกมาซื้อถ่านให้ดังบ่วะ
อ้าวแม่น้องดำ <laughs> แม่น้องดำอยากได้ถาดเอื้อยเลยป้าลุงบ่ซื้อให้ดังบ่ว่าซั่น
ป้าลูกมาซื้อให้ดังบ่สอบดี
<laughs> อยากได้จักสอบหนึ่งว่าซั่น เอา